สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม Channel นะครับ มาอยู่กับสล็อต PG ครับ มาอยู่กับ เกม ความลับคลีโอพัตราครับผม วันนี้ มาที่ทุน ห้าพัน ครับ มาดูครับ ซื้อไป พันห้าร้อย ครับ bet ที่ ยี่สิบ ครับ มาดูครับว่าจะเกลือไหมครับ มาหมุนกันเลยครับ ครั้งแรกสวยครับผม ครั้งที่สองเป็นยังไง สวยไปอีกทีครับผม เฉียดนิดเดียวครับ เกือบได้เกลือไปกินแล้วครับ สวยครับ ไปหมุนกันเลยครับ ครั้งแรก มาไหมครับ ไม่มาครับ ครั้งที่สองสวยครับ มาครับ มาอีกครับ สวยครับ สวยครับ ยาวไปยาวไปเลยครับ สวยครับ ไปอีกครับ ไปให้สุดครับ สวยครับ สวยครับ หมดครับ ได้ไปทั้งหมด โอ้โห แตกไปที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ บังเดียวครับ บังใหญ่จัดครับ สวยครับ มาอีกครับ ได้ไป สองพันเก้าร้อย ครับ ก็ไม่เกลือครับ ก็คุ้มครับ ค่า free spin ครับ ทุนน้อยแต่ก็ แตกเยอะอยู่ครับ แปดร้อยยี่สิบ ครับ บังนี้ ไปต่อเลยครับ ไม่มาครับ สี่ครั้งครับ ไปครับ ไม่มาครับ มาอีกไหม สวยครับ ไปต่อเลยครับ ไหลต่อเลยครับ สวยครับ และอีกไหม สวยครับ มาครับ มาครับ มาอีกครับ สวยครับ แจ่มไปเลยครับ สวยครับ ไปครับ ไป โอ้โห หมดครับ ได้ไปทั้งหมด พันเก้า สามสิบสอง บาทครับ ก็ไม่ถือว่าเกลือครับ ก็โอเค สวยครับ บังนี้ ได้ไปอีก พันเก้าสามสิบสอง บาทครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ไปครับ ไม่มาครับ ครั้งสุดท้ายครับ สวยครับ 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 สวยไปอีกทีหมดครับ ได้ไปทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง บาทครับ ปังจัดครับ ได้ไปทั้งหมด หมื่นแปดพัน ครับ โอ้โห หมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาทครับ งั้นก็พอแล้วครับ แค่นี้แหละครับ ขอจบคลิปเลยครับ งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ